สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกันนะครับในช่วงของ วันปีใหม่นะครับต้อนรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะฮะ วันนี้ก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาชีวิตของแต่ละท่านแต่ละบุคคล เพราะว่าแต่ละปีนั้นดวงดาวของชีวิตนะฮะก็จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับ เราได้เตรียมไว้ก่อนก็จะดีนะคือว่าการรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนั้นจะทำให้ ชีวิตของคนเรานั้นมีความ ไม่ประมาทในชีวิตนะเพราะ เพราะถ้าหากว่าเราประมาทในชีวิตแล้วเนี่ยก็จะทำให้สิ่งต่างๆนั้นมีอันผิดพลาดนะ ได้ง่ายๆขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะมาคำนวณเกี่ยวกับเรื่องของชะตาชีวิตต่างๆนั้นอาจารย์ก็ นะฮะจะเล่าให้ฟังนะครับว่า เหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ จะมีอะไรบ้างนะครับ และสำหรับผู้ที่เกิดในปีไหนควรที่จะ เตรียมตัวให้พร้อมนะซักซ้อมให้ดีนะครับเตรียมทางหนีไว้ก่อนนะครับนะเพราะว่าบางทีชะตาชีวิตของคนเรานั้น จะต้องพบเจอกับอุปสรรคและปัญหาต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตัวเราเองหรือว่าคนใกล้ชิดนะฮะคนรอบข้างเรื่องของความรักก็ดีหรือว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเรารู้ไว้ก่อนก็จะทำให้ ชีวิตของคนเรานั้น ดำเนินไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นนะฮะ ดูโดยรวมแล้วนะครับถือว่าเป็นปีที่ เริ่มจะดีขึ้นนะครับสำหรับ เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมา สองสาม ปีที่ผ่านมานะบางคนบางท่านอาจจะประสบพบเจอกับปัญหาชีวิตบ้างนะครับหรือว่าจะเป็นเรื่องของ หน้าที่การงานมีการถูกเลิกออฟบ้างนะหรือว่าจะเป็นเรื่องของ ความรักที่มีการผิดหวังบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องของอิทธิพลของดวงดาว คำว่าดวงดาวนั้นก็คือนะสิ่งที่โคจรนะโคจรอยู่ในระบบสุริยะจักรวาลนะมีดาวอาทิตย์ นะดาวจันทร์ดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์ดาวเสาร์ ดาวพลูโตแล้วก็ดาวเนปจูนนะครับรวมทั้งดาวเกตและดาวมฤตยูนะฮะ เมื่อดวงดาวเข้ามาพัวพันกับชีวิตของมนุษย์แล้วนั้นย่อมมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นสถิติ ที่ถูกบันทึกไว้เป็นระยะเวลายาวนาน การดูดวงชะตาราศีนั้นมีจุดกำเนิดเริ่มมาตั้งแต่ประมาณ สามพัน ปีที่ผ่านมา โดยบุคคลที่เรียกว่าชาวยิปซีนะฮะ ชาวยิปซีเนี่ยเป็นผู้ที่เดินทาง เดินทางร่อนเร่พเนจรไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างที่เดินทางก็ได้พบกับการบันทึก มีการจดบันทึกเรื่องราวต่างๆไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิถีแห่งดวงดาวเมื่อมีดวงดาวดวงนี้ปรากฏขึ้นนะครับ ในทางทิศนั้นทิศนี้จะมีอะไรโคจรกับมวลมนุษย์บ้างมีเหตุการณ์ดีหรือร้ายเกิดขึ้นกับมนุษย์เราเป็นต้นนะครับ คนโบราณจึงได้บันทึกไว้เป็นหนังสือเรียกว่าตำรานะฮะ ตำราในที่นี้มีอยู่หลายอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นตำราโหราศาสตร์นะครับ อย่างเช่นที่เมืองไทยก็จะมีสมาคม โหราศาสตร์แห่งประเทศไทยมีการสอนเรื่องของดวงดาวเป็นต้นนะครับ รวมทั้งการบันทึกเรื่องของลายมือนะ ลายมือก็ดีโง่เฮงต่างๆก็ดีนี้มี ตำนาน มีตำรามาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะครับ เพราะว่าทุกอย่างนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสถิตินะครับเมื่อสถิติที่บันทึกไว้มีความถูกต้องถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ การดวงดาวนั้นการดูดวงชะตาราศีนั้นนะครับ ก็ยังมีเหตุนะฮะ ที่บางทีนั้นการดูมีการคลาดเคลื่อนไปบ้าง อันนี้อยู่ที่ดวงชะตาของแต่ละคนนั้นเพราะว่าคนเรานั้นอาจจะได้ทำบุญและบาปไม่เท่ากันนะครับ บางคนถ้าหากว่าทำคุณงามความดีไว้ตั้งแต่อดีตชาติที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะทำให้ ดวงดาวนั้นให้ผลเป็นบางส่วนนะครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าทุกอย่างนั้นล้วนแล้วเกิดขึ้นด้วย การกระทำของตัวเราเองทั้งนั้นนะครับหากว่าเราทำกรรมดีนะฮะ ในอนาคตนะครับก็จะพบเจอแต่สิ่งที่ดีในอดีตชาติที่ผ่านมา เราอาจจะได้เป็นคนที่มีศีลมีธรรมอยู่ตั้งอยู่ในศีลห้าศีลแปด หรือว่าศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดอันเป็นศีลของพระภิกษุสงฆ์สามเณรเป็นต้น นะฮะสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีการ เขาเรียกว่าวิถีชีวิตเนี่ยภายใต้ดวงดาวนะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของดวงดาวนะถ้าหากว่าใครไปดูดวงชะตามาหมอดูนะท่านใดบอกว่าดวงชะตาปีนี้ไม่ดีนะต้องแก้ แบบนั้นแบบนี้นะก็สมควรที่จะทำนะฮะหรือว่าจะต้องไปทำบุญ สิ่งหนึ่งเพื่อให้เกิดกำลังใจ กับชีวิตของเรานั่นเองสองนะครับเมื่อเราทำบุญแล้วผู้ที่ได้รับก็คือตัวเราเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรเป็นต้นหรือว่าบิดามารดาผู้ล่วงลับไปแล้ว คนโบราณบอกว่าหนึ่งให้ถวายสังฆทาน ในวันพระบ้างในวันเกิดบ้างหรือว่าวัน สำคัญในทางพระพุทธศาสนา เป็นต้นนะครับก็จะทำให้ เรานั้นรอดพ้นจากอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้นะครับ สำหรับนะฮะชาวราศีมังกรนะเรามาดูดวงกันเป็นประจำราศีนะครับ อาจารย์ก็จะค่อยๆพูดไปนะครับ เรื่องของคนที่เกิดในราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นนะครับก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับท่านนะฮะคือจะเป็นช่วงระยะเวลาแห่งการ ทำธุรกิจนะหน้าที่การงานเป็นต้นนะครับมีการเริ่มธุรกิจใหม่ๆนะสำหรับผู้ที่เกิดในเดือนมกราคมนะฮะ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ดวงชะตาของท่านนะฮะ จะมีโชคนะฮะจะมีโชคเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของเงิน ลาภลอยโดยไม่คาดฝันเป็นต้นนะครับ ในช่วงระยะเวลานะฮะประมาณเดือนมีนาและเมษานะฮะจะมีข่าวดีเรื่องของการเงินต่างๆนะฮะเข้ามาหรือว่าเอกสารสัญญาต่างๆที่ทำไว้ ก็จะประสบซึ่งความสำเร็จนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางไกลจะมีเกิดขึ้นแน่นอนในเดือนมีนานะครับ อันนี้สำหรับผู้ที่เกิดเดือนมกรานะครับ จะมีการเดินทางไกล ในต่างเมืองบ้างต่างประเทศบ้างมีการได้รับข่าวดีจากคนที่อยู่ไกลๆผู้ที่ไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนก็จะส่งข่าวคราวมาหานะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องหนึ่งก็คือผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั้นนะจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ ก็ให้ระมัดระวังนะครับเรื่องของ ภูมิแพ้บ้างนะฮะหรือว่าเรื่องของ ระบบขับถ่ายต่างๆเนี่ยระบบลำไส้มักแปรปรวนนะครับก็จะทำให้สุขภาพร่างกายของเรานั้นมีความอ่อนแอลงในช่วงตั้งแต่วันที่สิบสามกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ในช่วงนั้นเนี่ยผู้ที่เกิดในราศีมังกรจะทำให้สุขภาพร่างกายของท่านอ่อนแอลงแล้วก็ขับรถขับราก็ให้ อยู่ในความไม่ประมาทนะฮะ คนโบราณบอกว่าการขับรถขับราเนี่ยถ้าหากว่าเรามีความไม่ประมาทแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะหลบหลีกชะตา กรรมของชีวิตของมนุษย์ได้อาจเราไม่ประมาทคนอื่นอาจจะประมาทได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ หนึ่งนะฮะเมื่อดวงชะตาของเราเป็นอย่างนั้นให้เช็คระบบรถให้ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันเครื่องก็ดีหรือว่าเรื่องของเอนจินนะเรื่องของเครื่องยนต์ก็ดีเรื่องของเบรกก็ดีนะคือเป็นการไม่ประมาทไว้สำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับ สำหรับ ในเดือนพฤษภานะอาจจะมีการข่าวคราวของการเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติผู้ใหญ่เป็นต้นนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนักนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนั้นการหกล้มตก จากที่สูงนะฮะก็จะมีโอกาสเป็นไปได้สูงสำหรับผู้ที่เกิดในราศีมังกรนะครับ แล้วก็ในเดือนจูนหรือว่าเดือนมิถุนายนนั้นท่านจะได้รับข่าวดี เรื่องของ อสังหาริมทรัพย์ต่างๆเป็นต้นเรื่องของ เงินทองที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันหรือว่าเรื่องของธุรกิจหน้าที่การงานที่ มีเหตุนะจะต้องได้รับสิ่งใหม่ๆเข้ามามีการปรับปรุงหรือว่ามีหุ้นขึ้น โดยไม่คาดฝันอันนี้คือชาวราศีมังกร จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะในช่วงเดือนมิถุนายนนะครับอาจารย์จะทำนายไว้ให้ประมาณหกเดือนนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องราวของชาวราศีมังกรนะครับ การกระตือรือร้นต่างๆนั้นเมื่อมีการเจอปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยก็อย่าไปคิดอะไรมากมายนักนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ต้นไม้บางชนิดเมื่อจะมีการผลัดใบใหม่ๆก็ย่อมมีการสลัดใบเก่าทิ้งไปฉันใด ดวงดาวนะชีวิตภายใต้วิถีแห่งดวงดาวเมื่อเจอปัญหาหนักๆก็ย่อมมีการนะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีได้ฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะให้ดำรงตนตามหลักของพระพุทธศาสนานะครับคืออย่าได้ประมาทในชีวิตสองหมั่นทำบุญนะฮะสามนะฮะดวงดาวต่างๆนั้นสามารถที่จะเกื้อหนุนดวงชะตาของเราได้ด้วยดีถ้าหากว่าเราเป็นผู้ตั้งอยู่ในศีลและธรรมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของชาวราศีมังกรนะฮะ ต่อไปชาวราศีกุมนะฮะ คือผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาเป็นต้นนะครับ ในช่วงนั้นก็จะมีนะตั้งแต่วันที่สิบหกกุมภาไปถึงสิบหกมีนาเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่เกิดในราศีกุม ก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายกับท่านนะฮะ ถ้าว่าผู้ที่ยังไม่เคยมีความรักนะก็จะมีความรักเข้ามานะครับโดยเฉพาะผู้ที่เกิดในราศีกุมนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของ ความรักหรือว่าการให้การช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นต้นนะครับเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นในเรื่องที่ดีคือได้รับของขวัญหรือว่าของกำนัล จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือว่าได้รับจากคนที่เรารักหรือว่าคนที่รักเราเป็นต้นนะครับอ่านี่ก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้ที่เกิดในวันที่สิบหก นะฮะกุมภาไปถึงสิบหกมีนาเนี่ยในช่วงเดือนของปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนี้ท่านก็จะได้รับสิ่งที่ดีนะสิ่งต่างๆที่ผ่านมาถือว่าเป็น ความล้มเหลวก็ดีนะฮะหรือว่าความผิดหวังในเรื่องของความรักก็ดีนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนของชีวิตนะเพราะว่าคนเรานั้นนะฮะ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้จะต้องผ่านซึ่งปัญหาต่างๆมาก่อน เปรียบเสมือนนะเหล็กดีนะก็จะต้องโดนตีก่อนนะ มีการเผาให้ร้อนก่อนนะถึงจะมี เหตุการณ์ต่างๆทำให้เหล็กนั้นเป็นเหล็กที่ดีได้ เช่นกันครับสำหรับดวงชะตาของท่านชาวราศีกุม ก็จะผ่านซึ่งอุปสรรคและปัญหาในปีนี้นะคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย วันนี้ก็เป็นวันที่แปดเดือนธันวาแล้วแหละนะครับนะอีกประมาณสัก ยี่สิบสองวันก็จะหมดเดือนนะฮะอันนี้ก็ถือว่าในช่วงนี้ท่านอาจจะพบเจอกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น แต่ก็ไม่มีอะไรที่น่าหนักใจมากมายนักนะครับพอหลังจากนะฮะ อาจจะมีเหตุต่างๆเกิดขึ้นเปรียบเสมือนว่าการกักบริเวณก็ดีการคิดอะไรไม่ค่อยปลอดโปร่งก็ดีผู้ที่ให้การช่วยเหลือดูเหินห่างไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอิทธิพลของดาว ดาวในที่นี้ก็คือดาวพฤหัสนะฮะ เมื่อนะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ชีวิตของคนเรานั้นผู้ที่ให้การสนับสนุนหรือว่าผู้ที่ให้ให้การช่วยเหลือ ในช่วงนี้จะดูหมางเมินไปนิดหนึ่งนะครับแต่ก็อย่าได้ไปตกใจอะไรมากมายนักนะฮะสิ่งใดก็ตามเมื่อมีการกดดันบีบคั้นมากๆนะฮะ ย่อมกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีได้ฉันใดนะครับ คนเราก็เหมือนกันนะครับในชีวิตอ้อยเนี่ยถ้าหากว่าโดนบีบ มากๆเข้านะครับจากลำอ้อยนะฮะลำต้นของอ้อยกลับกลายเป็นน้ำอ้อยที่มีรสหวานฉันใดชีวิตของเราก็ตามนะที่มีดวงดาวหรือว่าดวงชะตาชีวิตนั้นเข้ามาบีบคั้นมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตนเอง การเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นต้นหรือว่าเรื่องของหน้าที่การงานไม่เป็นไปดังความมุ่งมั่นปรารถนาก็ตามหรือว่าเรื่องของคดีความมีการบีบคั้นเร่งรัดสัญญาต่างๆเข้ามาในช่วงเดือนกุมภานะครับ ผู้ที่เกิดในเดือนกุมภาหรือว่าในเดือนมีนาเนี่ยจะมีเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เข้ามาในช่วงปีนี้นะครับต้นปลายปี ห้าหก พอต้นปีห้าเจ็ดห้าแปดนะครับนะห้าเจ็ด ห้าแปดนี่ก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ปีห้าแปดในปีที่จะมาถึงนี้นั้น ก็จะทำให้ชะตาชีวิตของท่านดีขึ้นที่จริงดวงชะตาของชาวราศีกุม จะเริ่มมีปฏิกิริยาดีขึ้นเป็นอย่างยิ่งนะฮะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ พอหลังจากนั้นเป็นต้นไปหนึ่งเดือนเต็มๆนะท่านจะได้รับความช่วยเหลือได้รับสิ่งต่างๆมากมายจากผู้หลักผู้ใหญ่ ได้รับการสนับสนุนนะฮะจะกลับกลายให้ท่านเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในสังคม หรือว่าหน้าที่การงานที่ท่านกระทำไว้นั้นเริ่มจะให้ผลิตผลที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับชาวราศีกุมนะฮะ ในช่วงเดือนนะมีนานะครับมีนาเมษานี้ปีห้าแปดท่านจะโชคดี เรื่องของลาภลอยโดยไม่คาดฝันหรือว่าจะเป็นเรื่องของ เอกสารต่างๆที่เฝ้ารออยู่เป็นระยะเวลายาวนานจะประสบซึ่งความสำเร็จด้วยดีนะครับการเจรจาต่อรองต่างๆนั้นก็จะมีการตกลงกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นคู่กรณีคู่สัญญาต่างๆที่มีการแตกร้าวกันตั้งแต่ สองสามปีที่ผ่านมาในช่วงในเดือน กุมภาพันธ์มีนาปีห้าแปดเนี่ยก็จะเริ่มมีการขยับขยายนะฮะปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นรวมทั้งญาติพี่น้องมิตรสหายที่พูดจาไม่ค่อยใจใจกันก็ดีหรือว่ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันก็ดีนะครับก็จะมีการเข้าอกเข้าใจกันนะครับคนเรานั้นอยู่คนเดียวนะฮะให้ระวังเรื่องความคิดนะฮะอยู่ร่วมมิตรก็ให้ระวังเรื่องของวาจานะครับเพราะว่าวาจาของมนุษย์นั้นนะฮะ ถ้าพูดดีนะก็จะเป็นสิ่งน้ำทิพย์ชโลมใจของมวลมนุษย์แต่ถ้าพูดไม่ดีก็จะกลับกลายเป็นหอกทิ่มแทงตนเองและก็ผู้อื่นนะครับ คนโบราณบอกว่าวาจาอ่อนหวานลูกหลานใกล้ชิด วาจาเป็นพิษญาติมิตรห่างไกลนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมนะตั้งแต่วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ถึงวันที่สิบห้ามีนาเนี่ย ก็ให้ระมัดระวังเรื่องของความพูดคำพูดต่างๆนะฮะแต่คำนิยมชมเชยต่างๆก็เป็นพิษได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นในหลักของพระพุทธศาสนาบอกว่าอย่าได้ยินดียินร้ายกับโรคกระทำแปดประการ ก็คือมีนินทามีสรรเสริญนะฮะ มีลาภเสื่อมลาภเวลาเรามี ลาภมากๆนะฮะอาจจะเป็นเรื่องของการถูกลอตเตอรี่บ้างถูกหวยรวยเบอร์บ้างได้รับโชคใหญ่โดยไม่คาดฝันอย่าได้หลงระเริง เพราะวันหนึ่งนะสิ่งต่างๆนั้นก็จะมาลายหายไปนะครับให้เก็บไว้บ้างเป็นบางส่วนกับชีวิตนะครับสองนะเรื่องของการนินทาสรรเสริญนี้เป็นของคู่กับโลกมานานแสนนาน เมื่อถูกนินทาก็ให้ นิ่งสงบนิ่งเมื่อถูกสรรเสริญก็ดีใจได้แต่แต่อย่าได้แสดงออกหน้าออกตามากมายนักเพราะว่ามนุษย์เป็นเช่นนั้นนั่นเองนะครับเมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้นก็อย่าได้กระวนกระวายใจอย่าได้มีความ ท้อแท้ใจนะเพราะว่าการที่เราเป็นคนที่ท้อแท้และหดหู่มิใช่วิสัยนักสู้อย่างแท้จริงนะครับนักสู้ที่แท้นั้นย่อมที่จะทนได้ทั้งหนาวและร้อนทั้งเสียงกระทบทั้งคำนินทาและคำสรรเสริญอันนี้เป็นข้อคิดสำหรับชาวราศีกุมนะครับแต่ท่านจะมีโชคหลังจากเดือนเมษาเป็นต้นไปนะเริ่มจะมีโชคดีนะฮะสำหรับนะชาวราศีมีนนะชาวราศีมีนนี่ก็ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะตั้งแต่นะผู้ที่เกิดในช่วงตั้งแต่สิบ หกมีนานะไปถึงสิบห้าเมษาเนี่ยเรียกว่าชาวราศีมีนนะฮะ ชาวราศีมีนนี้ไม่ใช่มีนแบบภาษาฝรั่งนะฮะเขาคำมีนนี่ภาษาฝรั่งนี่แปลว่าโกรธนะแปลว่าโกรธก็ดีหรือว่าแปลว่าไม่ค่อยสบายใจก็ดีนะมีความขึงขึงเครียดก็ดีนะการเครียดนี่ก็ไม่ดีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะของผู้ที่เกิดในราศีมีนนะครับสำหรับนะครับดวงชะตาของท่าน ในช่วงที่จะมาถึงนะฮะ ใน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นนะครับก็จะมีโชคดีเข้ามาหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การเดินทางไกลโดยไม่คาดฝันก็ดีหรือว่าจะเป็นเรื่องของการมีโชคจากทางไกลนะฮะ เพราะว่าดวงชะตาของเรานั้นเริ่มจะดีขึ้นนะครับ สองสาม ปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เกิดในปีชงต่างๆก็ดีนะในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยจะมีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับแต่ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะว่ากระแสวันและเวลาต่างๆนั้นยุ่มย่อมที่จะหมุนเวียน หมุนเวียนไปข้างหน้านะไม่กลับทวนหลังเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีความ อดทนมีความอดกลั้นนิดหนึ่งพอปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ย่อมที่จะนะครับ เข้ามามีสิ่งต่างๆที่ดีๆเข้ามาหาเรานั่นเองนะฮะก็จะได้ไปท้อแท้นะฮะ เพราะว่าชะตาชีวิตของท่านเริ่มดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ดีนะฮะหรือว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งต่างๆเนี่ยที่เป็นหน้าที่การงานนะฮะก็จะทำให้ คุณได้รับความพึงพอใจมากขึ้นนะฮะแต่ก็อย่าได้ไปคาดหวังอะไรมากนะครับ อย่าได้ไปคาดหวังอะไรมากมายนักเพราะว่าชะตาชีวิตของชาวราศีมีนนั้นมีขึ้นไวแล้วก็ลงไวนะฮะผู้ที่สนับสนุนท่านนะครับ หลังจากวันเลยวันที่สิบห้ามีนาเป็นต้นไปเนี่ยชะตาชีวิตของท่านก็จะดีขึ้นนะฮะก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องอาหารการกินนิดหนึ่งนะครับนะเพราะว่าชาวราศีมีนเนี่ยจะมีปกติชอบทานอาหารนะฮะอาจจะทานอาหารนอกบ้านบ้างนะฮะก็จะทำให้มีการเจ็บไข้ได้ป่วยได้เป็นนะฮะเป็นธรรมดานะครับของผู้ที่ชอบกินนะครับนะชอบกินชอบทานอาหารแปลกๆนะฮะ อาหารบางอย่างนั้นนะครับก็จะทำให้น้ำหนักของชาวราศีมีนเพิ่มขึ้นอย่างมากมายนะครับก็ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับสองปีที่ผ่านมานั้นชาวราศีมีนต้องทำงานอย่างหนักนะครับเพื่อที่จะได้รับอยากจะได้รับสิ่งที่ท่านคาดหวังไว้แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ในสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะชะตาชีวิตของท่านเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นแล้วก็ให้นะฮะ มีความรอบคอบในการประกอบสัมมาอาชีพหรือว่าในการดำเนินชีวิตนั้นให้มีความรอบคอบมากขึ้นเพราะณชาวราศีมีนนี้จะทำให้ท่านเป็นผู้ที่ มีความระมัดระวังนะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ขี้หลงขี้ลืมบ้างนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้และก็จะประสบความสำเร็จหลังจากย่างเข้าเดือนพฤษภานะครับพฤษภาของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ย ชะตาชีวิตของชาวราศีมีนเนี่ยก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะแต่ก่อนวันเกิดนะครับประมาณห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับผู้ที่เกิดในราศีมีนนี้จะประสบซึ่งโชคดีนะครับแต่เมื่อมีความโชคดีเกิดขึ้นก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับการเจ็บไข้ได้ป่วยของญาติผู้ใหญ่นะครับ เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นี้ก็อาจจะมีการเจ็บไข้ได้ป่วยนิดนึงนะฮะและก็ให้ประหยัดค่าใช้จ่ายเป็นพิเศษนะครับนะเพราะว่าชาวราศีมีนเนี่ยชอบจ่ายเยอะนะฮะรายจ่ายนะมีมากกว่ารายรับนะรายคนโบราณบอกว่ารายได้ไม่สำคัญ นะฮะสำคัญที่รายเหลือนะปีที่ผ่านมานี้ท่านได้เท่าไหร่นะครับแต่ปีที่จะมาถึงเนี่ยท่านจะเหลือเท่าไหร่อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับที่ชาวราศีมีน จะต้องไปพินิจพิจารณานะครับถ้าหากว่าท่านมีการท้อแท้นะฮะหรือว่า คิดที่อยากจะกู้นะฮะเงินเพิ่มเติมนะฮะสิ่งต่างๆนี้ก็จะประสบความสำเร็จนะการทำเรื่องเอกสารต่างๆนั้นก็จะดีขึ้นหลังจากในช่วงนะฮะหลังเดือนพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยชาวราศีมีนนี้ก็ มีโอกาสอย่างดีนะที่จะได้รับนะการช่วยเหลือเกี่ยวกับการลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ประสบความสำเร็จจริงๆนั้นต้องเป็นเดือนพฤษภานะตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไปเนี่ยงานต่างๆที่คิดไว้ก็จะสำเร็จแต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องสัญญาเอกสารต่างๆให้รอบคอบ เพราะว่าอะไรที่ได้มาง่ายสิ่งนั้นย่อมมีนะฮะ something wrong อยู่อยู่ภายในนะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะต้องคิดดูให้ดีนะครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวนะฮะการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นมากเกินไปนะครับของชาวราศีมีนนั้นก็จะอาจทำให้ท่านเป็นนำมาซึ่งความเดือดร้อนได้นะฮะ เพราะฉะนั้นนะฮะความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนนะก็ต้องพิจารณาดูให้ดีนะครับ คนโบราณบอกว่าทำบาปแลกบุญจะขาดทุนเรื่อยไปนะฮะ ทำดีไม่เป็นผลเพราะทำตนลุ่มๆดอนๆนะฮะแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยชาวราศีมีนนี้ก็ให้ฝึกฝนตัวเองให้มีความ หนักแน่นและก็มีความอดทนอีกสักนิดหนึ่งอย่าเป็นคนใจอ่อนเหมือนปีที่ผ่านมานะในองค์กรต่างๆนั้นเขาก็จะมีความไว้วางใจคุณมากขึ้น แต่สิ่งสำคัญที่สุดความซื่อสัตย์นะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของชาวราศีมีนนะครับความซื่อสัตย์นั้นจะทำให้ท่านประสบซึ่งความสำเร็จในชีวิตนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้ที่เกิดในราศีมีนนะครับสำหรับเรื่องราวต่างๆนั้นยังมีอีกมากมายหลายอย่างที่ท่านถ้าท่านอยากจะรู้นะครับเดี๋ยวเรามาพบกันในช่วงที่สองนะฮะของรายการรู้ไว้ใช่ว่าครับผม